บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับเงินโอนรวมทั้งสิ้นกี่บาท เช็คยอดเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จจะได้รับวงเงินโอนเข้าบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดครบทุกกระเป๋าเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า บาทต่อคน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระทรวงการคลังโอนเงินเข้าบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดให้กับผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และยืนยันตัวตนสำเร็จเรียบร้อยระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะเริ่มโอนเงินงวดที่สองให้ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม หกสิบหก เป็นต้นไป รวมวงเงินที่จะได้รับในแต่ละเดือนอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า บาทต่อคน โดยรายละเอียดวงเงินแต่ละกระเป๋ากำหนดไว้ดังนี้ วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้คนละ สามร้อย บาทต่อเดือน วงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้คนละ สามร้อย บาทต่อเดือน ย้อนหลังของเดือนเมษายน วงเงินค่ารถโดยสารสาธารณะได้คนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคน วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มจากร้านค้าตามที่กระทรวงพลังงานกำหนดจำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อ สาม เดือนเดือน เมษายนถึงมิถุนายน ใช้จ่ายได้ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาของทุกวัน วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนลดค่าไฟฟ้าจำนวน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ส่วนลดค่าน้ำประปาจำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ทั้งนี้ผู้ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หากยืนยันตัวตนล่าช้าจะไม่ได้รับวงเงินใช้จ่ายย้อนหลังครบทุกกระเป๋าด้วย วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เงินช่วยเหลือผู้พิการ สองร้อย บาท โดยจะต้องเป็นผู้พิการที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป มีบัตรประจำตัวผู้พิการและได้รับสิทธิสวัสดิการรอบใหม่ โดยต้องยืนยันตัวตนกับธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ก่อนจึงจะได้รับสิทธิ์ ซึ่งจะแบ่งจ่ายดังนี้ แปดร้อย บาทโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารเหมือนเดิม ทุกวันที่ สิบ ของเดือน เงินเพิ่มเติมอีก สองร้อย บาท โอนเงินทุกวันที่ ยี่สิบ ของเดือน เข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก